เทศบาลนครเชียงใหม่เริ่มเปิดสวนสาธารณะหนองบวกหาด ให้นักท่องเที่ยวเข้าชมงานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับครั้งที่ สี่สิบเจ็ด เทศบาลนครเชียงใหม่เริ่มเปิดสวนสาธารณะหนองบวกหาดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมสวนดอกไม้กว่าหนึ่งร้อยสายพันธุ์ในงานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับ จังหวัดเชียงใหม่ครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงห้า กุมภาพันธ์นี้ เมื่อเย็นวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายอัศนี บูรณุปกรณ์ นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดสวนสาธารณะหนองบวกหาด เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้เข้ามาชมสวนดอกไม้ซึ่งเป็นไฮไลท์ส่วนหนึ่งของงานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับ จังหวัดเชียงใหม่ครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือเชียงใหม่ Flower Festival สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งจัดขึ้นที่สวนสาธารณะหนองบวกหาด อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ โดยในปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Miracle of Precious Flora หรือมหัศจรรย์แห่งพฤกษาความงามเลอค่านครเชียงใหม่ ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวม ห้า วันเต็ม โดยจะเปิดโอกาสให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าชมได้ฟรีทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ทั้งนี้ เทศบาลนครเชียงใหม่ได้เนรมิตพื้นที่ สิบสอง ไร่ บริเวณสวนสาธารณะหนองบวกหาดให้เต็มไปด้วยมวลดอกไม้นานาพันธุ์กว่า หนึ่งร้อย สายพันธุ์และมีดอกไม้รวมมากกว่า หนึ่งล้านดอกที่มีสีสันสดใสและส่งกลิ่นหอม พร้อมประดับตกแต่งประติมากรรมดอกไม้ ประติมากรรมแสงไฟไว้อย่างสวยงาม และนำดอกไม้เมืองหนาวทั้งของเมืองไทยและจากต่างประเทศ อย่างดอกทิวลิป ดอกกุหลาบสเปรย์ ดอกลิลลี่ ดอกไฮเดรนเยีย รวมไปถึงกล้วยไม้หายาก มาจัดมุมถ่ายรูปสวยๆ ในลักษณะของทุ่งดอกไม้ สวนดอกไม้ ซุ้มดอกไม้ แบ่งออกเป็นทั้งหมด แปด โซน ด้วยกันอาทิ โซน Dimension Gate โซน Miracle of Precious Flora โซน Tulip Dreamland โซน Orchid Garden โซน Feel Light โซน Happy Funny Glow โซน Funny Baby Bear และโซนสุดท้าย การแสดงน้ำพุดนตรี Musical Fountain ภายในคูเมืองด้านหน้าสวนสาธารณะหนองบวกหาด สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาร่วมงานนอกจากจะได้ชื่นชมและถ่ายรูปกับดอกไม้สวยๆแล้ว ภายในงานยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมายเช่นเดียวกับทุกทุกปี อาทิ บูธนิทรรศการและการประกวดไม้ดอกไม้ประดับ บูธจำหน่ายต้นไม้ ดอกไม้ การออกร้านจำหน่ายสินค้าโอท็อปของดีแต่ละอำเภอ ร้านขายอาหารเครื่องดื่มนานาชาติและกิจกรรมอื่นๆ นอกจากนี้งานไม้ดอกหลังวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยังคงสามารถชมสวนได้ต่อไปจนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ หกเจ็ด นี้ด้วย ทรงศักดิ์พรหมเอี่ยม หัวหน้าศูนย์ข่าวภาคเหนือ News24 ชัยณรงค์อนันทปัญญสุขรายงาน